มันคือชุดแต่งบาบัสอะมึงจะให้ใส่โลโก้คูโบต้าเหรอเออมันก็ต้องเป็นชุดแต่งบาบัส ขอแนะนำครับแทงสามร้อยในชุดแต่งบาบัสนะครับอ่าบอกเลยว่าเป็นกระแสดราม่านะเว้ยเออผมแบบขอพูดกลางๆแล้วกันนะเออนะอย่าอย่าอย่าบูลลี่กันดีกว่านะชุดแต่งมันก็คือชุดแต่งเว้ยจะบูลลี่อะไรกันนักนะเออมันก็ยังเป็นแท้งสามร้อยนั่นแหละโลโก้ด้านหลังก็ยังเป็นแท้งสามร้อยนะเว้ยแต่แค่มันเป็นชุดแต่งนะฮะเรามองจากด้านหน้าไงเราก็เลยมองเฮ้ยมันเป็นเบนซ์เหรอไปก๊อปเบนซ์เหรอเออยอมรับไปเลยฮะมันรถจีนอ่ะ ก็ต้องก็ก็ก็รู้ๆอยู่รถจีนอ่ะมันก็ก๊อปได้อยู่แล้วฮะคือให้มองว่าเป็นแนวทางดีกว่าครับแท้งสามร้อยเขามีแนวทางแบบเอ้ยชุดแต่งเบนซ์อ่ะมันหล่ออ่ะด้วยที่รูปทรงมันเนาะเห็นป่ะมันก็เหมือนจี๊ปเหมือนเหมือนเบนซ์ จี หกสาม เออแท้งเขาก็เลยมองว่าเอ้ย กูสร้างรถขึ้นมากูมั่นใจว่ากูขายได้ แล้วจะบอกอะไรให้นะที่จีนโคตรฮิตนะรุ่นแท้งสามร้อยเนี่ยขายโคตรดีนะฮะแต่พอมาอยู่ที่ไทยปุ๊บการตลาดของคนไทยมันเกิดการบูลลี่ไงแบ่งแยกไงเอ้ยรถจีนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ คือผมบอกก่อนเลยครับตลาดรถพวกนี้เหมาะสำหรับคนที่เขามีรถมากกว่า สองสาม คันนะครับคงมันไม่มันคงไม่ใช่รถคันแรกของที่แบบคุณจะซื้อมาใช้หรอกถูกป่ะ ราคาล้านแปดนะครับผมบอกกันเลยนะ ราคาไม่ได้เอื้อไม่ได้เอื้ออาทรนะเห็นมีคอมเมนต์บอกว่า G-Class เอื้ออาทร <laughs> แต่งเสร็จสองล้านห้านะครับเอื้ออาทรไหมล่ะ เออนะ เออเอื้ออาทรใช่ซื้อให้ผมสักคันสิผมอยากได้มากเลยนะเอามาแต่งขับเท่ๆนะ ไม่เอื้ออาทรนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะแล้วก็บอกไว้ด้วยนะคนที่เล่นคนที่เขาซื้อรถพวกเนี้ย คือรถมันเลือกคนซื้อนะครับเขาจะเลือกระดับแบบว่า คนที่เขามีรถมากกว่า สองสาม คัน เป็นคุณคุณอยากซื้อรถสักคันหนึ่งเอามาใช้ คันแรกอ่ะคุณซื้อป่ะล่ะไม่ซื้อคุณก็คงไปซื้อแจ๊สซีวิก ประหยัดน้ำมันอ่ารถบ้านๆทั่วไปนะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นรถแบบว่าคนเขาเล่น คนเล่นรถอ่า คือซื้อมาเพื่ออะไรอ่ะ แดกน้ำมันชิบหายรถก็หนัก สามร้อยห้าสิบแรงม้าเครื่องเบนซินราคาล้านแปดมึงซื้อป่ะล่ะ นะ มันไม่มีใครเขาซื้อหรอกรถพวกเนี้ยมันสำหรับ เอ่อคนที่เขาอยากซื้อมาเท่ๆกูขับเท่ๆแค่นั้นแหละ เออขับจอดขับจอดแค่นั้นแหละเอออย่าไปซีเรียสนัก ให้มองว่าเป็นชุดแต่งนะฮะเห็นโลโก้ บี บี ไหม อาจจะเป็นบาร์บี้ก็ได้ เออ บาร์บี้อ่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ มึงมองเป็นบาบัสทำไมล่ะ เออ อย่าไปคิดอย่างนั้นว่าเอ้ย ใส่โลโก้เบนซ์จะบอกอะไรให้บาบัสเนี่ยมันเป็นสำนักแต่งเว้ย มันไม่ใช่บริษัทขายรถเว้ย มันเป็นชุดแต่ง ชุดแต่งบาบัส มันไม่ได้ระบุว่าเป็นแค่เบนซ์เท่านั้น เอ่อ ปอร์เช่ คาเยน เรือยอชต์ มอเตอร์ไซค์ นาฬิกา เขาก็ไปเรื่อยของเขาครับ มันเป็นชุดแต่งนะ คนไทยมาบูลลี่กัน เออ อย่าไปคิดอย่างนั้นฮะ ค่าตัวสองอ่ะค่าตัวล้านแปดแต่งอีกห้าหกแสนแปดแสนนะ ค่าตัวสองล้านกว่า นี่เห็นไหม คือมันเป็นชุดแต่งบาบัส มึงจะให้กูใส่โลโก้คูโบต้าเหรอ <laughs> เหมือนกูกูชอบคอมเมนต์หนึ่ง เออ มันก็มันคือชุดแต่งบาบัสอ่ะ มึงจะให้ใส่โลโก้คูโบต้าเหรอ เออ มันก็ต้องเป็นชุดแต่งบาบัส เออ อ่ะ ฝากไว้แล้วกันนะสำหรับคนชอบบูลลี่อ่ะ คนเล่นรถศิลปะในการแต่งรถไม่มีแบ่งแยกนะครับ ผมขับผมก็ไม่เขินนะ ผมไม่เขิน ผมพูดตรง สองล้านกว่าผมไม่เขินนะฮะ เออ คนที่เล่นรถแบบนี้ไม่ได้มีคันเดียวอยู่แล้วที่บ้านเขาเขามีสี่ห้าหกคัน แล้วที่มาแต่งอยู่นะสองคันนี้ผมบอกไว้เลย สองคันนี้ห้าล้านนะครับ รวมตัวรถรวมแต่ง ฝากไว้ให้คิด อย่าบูลลี่เลย เงินเขาเราอยู่แค่นี้แหละ